Chill life ชิลล์ฝัน ชีวิตแต่ละวันที่ไม่ธรรมดา
ช่วยแนะนำตัวหน่อยค่ะ
ครับผมนายสกล ภักดีสอน อายุ 53 ปี เกิดที่เพชรบูรณ์มาได้เมียอยู่โคราช ทำงานอยู่เทศบาล ทำงานโรงงาน อยู่ในจังหวัดอยุธยา และย้ายมาอยู่ที่จังหวัดนครราชสีมา ประมาณปี 40 และได้กลับมาทำงานอยู่บ้านที่โคราชบ้านเมีย ตอนนี้อายุมากแล้วเลยมาอยู่บ้านและทำงานเทศบาล อ๋อ ตอนนี้ที่ผมทำงานอยู่ที่เทศบาลคือผมได้มาอยู่บ้านกับลูกกับครอบครัว และพอดีพนักงานของเทศบาลเขาขาด ผมเลยไปสมัครเขาทำงานอยู่เทศบาล เป็นช่างไฟประจำเทศบาลขามสะแกแสง ก็อยากเปลี่ยนแต่มันเปลี่ยนไม่ได้ เพราะอายุเรามากแล้ว ตอนนี้อายุผมเยอะ ผมต้องเปลี่ยนอาชีพไปบ่อยๆไม่ได้ เพราะผมต้องมีภาระเลี้ยงลูกเลี้ยงครอบครัว มีแต่ลูกกับเมียเท่านั้นแหละครับ
หนึ่งในดวงใจอ้ายบ่มีไผนอกจากภรรยา
คือครอบครัวที่มีความสุขมากในตอนนี้เพราะลูกและครอบครัวผมมีความสุขกันทุกคน ในชีวิตของผมไม่มีเรื่องยาก ถ้าเรามีสติ และต้องฟันฝ่าไปทุกอุปสรรคเพราะเรามีสติแล้วมันไม่มีความยากในตัวเรา มีท้ออย่าถอยและสู้ด้วยแรงบันดาลใจของตัวเอง ให้แรงบันดาลใจของตัวเองทุกๆวัน และดูครอบครัวเป็นหลัก ตอนนี้ผมอายุมากแล้วสิ่งใหม่ที่ต้องการทำคืออยากอยู่บ้านและครอบครัวให้มีความสุขมากที่สุด อยากให้ลูกตั้งใจเรียนและมีความสุขในการทำงานในการเรียน และให้มีสติมีความซื่อสัตย์ต่อสังคม เหตุการณ์เล็กๆ ส่วนมากจะไม่ค่อยมี เพราะชีวิตพ่อน่ะดำเนินไปด้วยการมีธรรมะในจิตใจ ตอนนี้เราพึ่งธรรมะมากกว่าเพราะอายุมากแล้ว ทุกอย่างต้องมีสติ เพราะเราอายุมากขึ้น เราก็ต้องมีสติให้มากขึ้น อยากสอนให้เด็กวัยรุ่นทุกวันนี้มันสังคมมันเปลี่ยนไปมาก อยากให้ดูสังคมในสมัยก่อน และวัฒนธรรมสมัยก่อนให้มาก เพราะวัยรุ่นทุกวันนี้มันตามยุคตามสมัยมากเกินไป ความรู้สึกที่จะยอมแพ้ไม่มี เพราะเองมันเป็นคนชอบความท้าทาย และครอบครัวของเองไม่มีอุปสรรคใดๆมาตั้งแต่ที่ผมสร้างครอบครัว ลูกๆก็ฟังความพ่อทุกคน และไม่ทำให้พ่อหนักใจ และพ่อก็ปล่อยอิสระกับลูกทุกคน ความสุขของผมคือ ไม่น่าจะมีนิยามนะเพราะความสุขมันอยู่ที่ใจเรา ถ้าใจเราไม่ฝักใฝ่อะไรมากมายมันก็มีความสุขแล้ว ทุกวันนี้ครอบครัวที่อยู่ด้วยกันครบทุกคนก็มีความสุข พ่อกับแม่ เพราะท่านเลี้ยงเองเรามาตั้งแต่เล็ก และปลูกฝังให้เองมีความซื่อสัตย์และมีความอดทน พ่อกับแม่ทำให้เราต้องเชื่อฟังทุกอย่าง เพราะเขาสอนมาดี ชีวิตที่เป็นเหมือนหนังเหรอ จะตั้งชื่อเรื่องว่า คนรักครอบครัว
君の虜になってしまえばきっと。
สิ่งที่ผมต้องทำเล็กๆน้อยๆคือ มองเป็นครอบครัวของตัวเอง ที่มีความสุขและลูกๆก็ฟังความทุกคน และมีความอดทนกับนั่นของตนเองและครอบครัว ทุกวันนี้ผมอยู่ได้ก็เพราะครอบครัวครับ
เขาว่าสายตามันหลอกกันไม่ได้
ความล้มเหลวผมไม่มีนะเพราะผม ทำ ไม่ทำงานเองทำด้วยใจแล้วไม่ค่อยมีอุปสรรคไม่ค่อยมีความล้มเหลว เพราะความล้มเหลวมันไม่อยู่ในใจตัวเอง เองต้องสร้างอนาคตของตัวเองให้ได้ วันนี้เป็นวันสุดท้ายอยากให้ทุกคน มีสติ อย่าไปยึดเหนี่ยวกับ ของนอกกาย และควรทำหน้าที่ของวันนี้ให้ดีที่สุด แรงบันดาลใจในชีวิตจริงของผมคือ พ่อแม่ที่เลี้ยงลูกเลี้ยงผมมา เขาจะ สั่งสอนให้ผมมีความซื่อสัตย์ และ มีความอดทนขยัน หมั่นเพียร ในการทำงาน และพ่อแม่ผม ได้บอกให้ผมรักครอบครัว ก็มีมั่งแต่ไม่ส่วนมากเรามันทำ แรงบันดาลใจแบบที่พ่อแม่สอนมายากเพราะ หน้าที่การงานเองมันคนละแบบ เราต้องทำหน้าที่ของเองก่อนเพราะ เองเรียนมาทางนี้เองต้องทำงานทางนี้พ่อแม่ให้มาอีกทางนึงแต่เองก็ถือว่าพ่อแม่ให้มาทางดี ผมคิดว่ามีมากเพราะ ในความคิดของคนต้องมีแรงบันดาลใจถ้าไม่มีแรงบันดาลใจก็คงจะไม่ผลักดันให้ตัวเองต้องขยับขึ้นไปข้างหน้า หรือก้าวหน้าไป ที่อื่นเพราะ แรงบันดาลใจคือ จะช่วยผลักดันเราให้ขยัน และมีความอดทนมัน เพียรทุกอย่าง ในความตั้งใจของ การทำงาน
ท้ายที่สุดนี้ต้องขอขอบคุณแขกรับเชิญ และผู้ชมทุกท่าน และพบกันใหม่ในโอกาสหน้ากับรายการ Chill Life ชิลฝัน ชีวิตแต่ละวันที่ไม่ธรรมดาค่ะ บ๊ายบาย
เหมือนหนังเหรอ จะตั้งชื่อเรื่องว่า คนรักครอบครัว